ประเทศปากีสถานภูฏานและเนปาลครับ กลางวันหลับนะครับแบบนี้เลยส่วนกลางคืนก็จะคึกคักนะครับออกด้านซ้ายมีกวางด้วยนะครับเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของเขาอยู่ในช่วงนี้ครับจะหลบ ร้อนนะครับพักผ่อนกันในช่วงกลางวันฮะหลบแดดใต้ร่มไม้การเรือนกย้อยออกมานะอินโดจีนเป็นเสือที่มีขนาดเล็กนะเล็กกว่าเบงกอลไปนิดนึง ลายพาดกรเส้นก็จะเล็กกว่าด้วยตัวจะเล็กกว่าครับแต่นิสัยดุร้ายกว่าเบงกอลครับสำหรับอินโดจีนนะฮะ เสือหนึ่งตัวกินอาหารตกอาทิตย์ละประมาณ40 กิโลกรัมครับ ทางขวานี่กวางป่าฮะของมันก็คือเสือสตรอเบอรี่ครับเพราะว่าสีบริเวณตรง ลายพาดกรนะครับจมูกและอุ้งเท้าสีคล้ายๆสตรอเบอรี่เลยครับ ย้ายสายตาไปด้านซ้ายต่อเลยนะศูนย์แสดงของนกกาบัว เป็นนกน้ำนะลักษณะ นอนแช่น้ำ2ตัวนะฮะ หน้าอกของมันจะมีขนสีขาวๆคล้ายๆตัววีครับแต่ภาษาอังกฤษแปลไม้คล้ายกับคอของควายก็เลยถูกเรียกว่าหมีควายครับ มันยืนได้เหมือนคนเลยครับ เวลายืนมีสองก็มีความสูงเท่ามนุษย์เลย เวลาหมีหิวมันสามารถกินซากสัตว์ได้นะครับเวลาไปเดินป่าเจอหมีก็อย่าไปนอนแกล้งตายเดี๋ยวมันจะคิดว่าเราเป็นซากสัตว์ครับ ในพานบอกว่าทำตัวให้ใหญ่กว่าส่งเสียงให้ดังกว่าโคให้มันคล้ายแมวบ้านเลยนะคล้ายๆแมวแก่ๆเสียงจะแหบๆแห้งๆครับแต่ดังกว่าแมวบ้านปกติประมาณ10 เท่าครับ
จะกลับแล้วไง กลับไปที่ดูชมพรุ่งนี้ก็ไปเลยเร็วๆ